เผอิญดันไปโพสต์คลิปตอนเฟซล่ม คือก็ไม่รู้นะว่าเฟซมันจะล่มเนาะ ก็โพสต์แล้ว ปรากฏว่าหลังจากโพสต์เสร็จ ผลก็คือวิวแบบไม่วิ่งเลยอะ ตอนช่วงเฟซล่มนี่คือวิวไม่ขยับเลยนะ อืม ปกติอะถ้าเราโพสต์ลงไปปุ๊บเนี่ย วิวเราจะต้องเป็นขึ้นชั่วโมงหนึ่งนะ หลายพันวิวแล้ว หรือไม่ก็เป็นหมื่นวิวแล้ว หลักหมื่นเนาะ บางทีก็วันหนึ่งก็ขึ้นไปเป็นแสน หรือว่าบางทีก็เป็นเกือบล้านวิวเนาะวันหนึ่งถ้ามันเป็นคลิปปังอะนะ แต่อันนี้คือแบบ โอ้โห ชั่วโมงเดียวอะ ร้อย ร้อยแปดสิบแปดวิว แล้วก็อีก อีก อีกคลิปหนึ่งประมาณสามร้อย เอ้ย ประมาณหกร้อยกว่าวิว คลิปที่โพสต์ไปอันแรกอะ หกร้อยห้าสิบวิว ในหนึ่งชั่วโมงนะ แล้วอีกอันนึงก็คือร้อยแปดสิบแปด ตอนที่ช่วงคลิปยัง อ่า ตอนที่ช่วงแบบว่าเฟซยังล่มอยู่อะ ก็คือมัน มันหยุดอยู่ตรงนี้เลยนะ ยอดวิวหยุดอยู่ตรงนี้เลย ร้อยแปดสิบแปด กับ หกร้อยห้าสิบ เนี่ยเราจำได้เลย เราโพสต์ไปสองคลิป ส่วนไอ้คลิปที่สามมันโพสต์ไม่เข้า โพสต์ไม่เข้า อ่า แล้วก็พอหลังจากที่เฟซกลับมา อ่า ปกติแล้วไม่ล่มแล้ว วิวขยับขึ้นน้อยมากๆ เออ ตอนนี้ยังไป อ่า คลิปแรกยังไปแค่ประมาณ เก้าร้อยห้าสิบ เนาะ สองชั่วโมงแล้วนะ แล้วคลิปที่สองเนี่ยก็คือไปที่ สามร้อยห้าสิบ จาก ร้อยแปดสิบแปด ไป สามร้อยห้าสิบ สองชั่วโมงนะ เราบอก โอ้โห ปกติเราแบบ ถ้าเราโพสลงไปปุ๊บเนี่ย ชั่วโมงนึงเราต้องเป็นหลักหลายพันแล้วอะ หลายพันวิว หรือว่าเป็นหลักหมื่นแล้วนะ นี่คือแบบ โอ้โห คือว่าน้อยมากๆเลยอะ เราก็จะไปดูซิว่า หลังจากนี้ไปอะ พรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง ยอดวิวมันจะเป็นยังไง คือเขาจะดันให้ไหม ก็ ก็ภาวนาให้ เอ ไอ อะ เขาอย่ามองว่าเป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพแล้วกันนะ เพราะแบบเป็นคลิปที่เราอุตส่าห์ตั้งใจทำอะ อืม ถ้าแบบว่า ถ้าเราโพสต์ลงไปปุ๊บเนี่ย แล้ว เอ ไอ จะรู้ไหมว่าเฟซล่ม อืม คือถ้า เอ ไอ เขาไม่รู้ว่า อ่า เขาไม่รู้ว่าเฟซล่มอะเนาะ เขาไม่เอาตรงนี้มาเป็น มาเป็นประเด็นในการ อะไรอะ พิจารณาอย่างเงี้ย ไม่เอามารวมในการพิจารณาเนี่ย เขาก็จะมองว่า เฮ้ย เป็นคลิปที่ไม่มีคุณภาพไปเลยนะ เพราะว่า คือโพสต์ลงไปปุ๊บ วิวขยับน้อยมาก แล้วก็ อ่า ยอดคอมเมนต์ ยอดกดไลค์เนี่ย มันกดไม่ได้ไง คนกดไลค์ก็ไม่ได้ คอมเมนต์ก็ไม่ได้อะ เขาเลยมองว่ามันไอ้นี่หรือเปล่า อืม แต่ก็โชคดีที่ว่าเรา เราโพสต์ไปแล้วมัน มันล่มแค่ชั่วโมงเดียวเนาะ แล้วมันก็กลับมา ก็คือ ก็หวังว่าหลังจากนั้นที่คนเขาส่งไปให้ผู้ติดตามเห็นโพสต์เราแล้ว ผู้ติดตามอะจะมีส่วนร่วมกับโพสต์ของเรา ถ้าผู้ติดตามมีส่วนร่วมกับโพสต์ของเรา เขาก็ เอ ไอ ก็จะกลับมามองว่าคลิปของเรามีคุณภาพ เขาก็จะส่งไปให้คนภายนอกดูเรื่อยๆ อืม อันนี้ก็ต้องเดี๋ยวจะมาดูว่าวันพรุ่งนี้นี่จะเป็นยังไง <laughs> เพราะว่าคือช่วงนี้เป็นช่วงที่แบบว่า คือเรามีคลิปปังหลายคลิป แล้วก็เพจเราก็เหมือนกับการเข้าถึงเยอะไงเขาเขากำลังดันเพจเราอยู่อะแล้วมันไม่แน่ใจว่าอีกสองคลิปเนี้ยที่เราโพสต์ไปเนี่ยมันจะทำให้แบบโมเมนตัมของเพจเรากับคลิปปังของเราเนี่ยมัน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 น้อยลงหรือเปล่า อืม เดี๋ยวจะลองดูว่ามันเป็นยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ย ก็ <laughs> อืม ไม่ไม่รู้จะยังไงแล้วก็คือแบบว่า ก็ถ้าเผื่อ เอ่อ ถ้าเผื่อว่ามันทำให้โมเมนตัมเราเสียไปอะโมเมนตัมเราลดลงอะเราคงจะต้องพยายามต่อไปให้คลิปเรากลับมาปังให้ได้อะเพื่อจะรักษาการเข้าถึงเพจเราให้ให้มากเหมือนเดิมอะนะ